ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง Channel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทิน ดวงห้าราศีตกทับเงินแสน ยืนหนึ่งเรื่องดวงดี รวยไม่หยุดไม่หย่อน จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะอันดับหนึ่ง ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดราศีนี้ การเงินมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่จากการทำธุรกิจส่วนตัว หรือใครอยากลงทุนในหุ้น หรือกองทุนรวม สามารถศึกษาให้เชี่ยวชาญ และลงมือทำได้เลย จะได้ผลกำไรดี ส่วนกิจการงานอื่นๆ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานด้านการติดต่อสื่อสาร หรืองานขาย จะมีแนวโน้มได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งไปในทิศทางที่ดีขึ้น สามารถสร้างยอดให้กับบริษัท ซึ่งช่วงนี้จะมีโอกาสที่คุณจะปังในเรื่องของการงานและการเงินสอง ราศีเมษ ชาวราศีเมษนั้น รายจ่ายเริ่มลดน้อยลงแล้ว จะมีรายรับเพิ่มขึ้น ส่วนด้านการเงินนั้น มีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนโต จากการหารายได้เพิ่มจากช่องทางใหม่ๆ ซึ่งจะมีรายได้มากกว่างานประจำ และยังสามารถจัดการภาระหนี้สินได้ตามที่คุณต้องการ ปีนี้หากมีใครมาขอความช่วยเหลือ อาจจะต้องพิจารณาให้ดี อาจจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ ส่วนด้านอื่นๆ ไม่มีอะไรน่ากังวล การปรับเปลี่ยนงานจะทำให้ไปสู่หนทางที่สามารถสร้างรายได้ได้เพิ่มขึ้น สาม ราศีตุล ราศีตุลนั้นถือว่าเป็นปีทองเลยก็ว่าได้ เพราะมีช่องทางทำมาหากิน มีเงินหลากหลายเข้ามา ใครที่เป็นนักธุรกิจ มีเกณฑ์จะได้ดีลใหม่ หรือสร้างรายได้สูงขึ้น ช่วงนี้จะมีคนมาหวังผลประโยชน์ เพราะมีเงินเข้ามามาก โปรดระมัดระวัง ด้านการงานของคุณนั้น ใครที่ว่างงานอยู่ นับว่าเป็นข่าวดีได้เลย เพราะจะมีข้อเสนองานใหม่มาเสิร์ฟให้ถึงที่ หากใครที่ทำงานเป็นพนักงานบริษัทอยู่แล้ว แนะนำให้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน รับรองจะติดต่อประสานงานคล่องขึ้น ไร้อุปสรรคปัญหาในการทำงาน สี่ ราศีกรกฎ การเงินมีเกณฑ์จะมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ใครวางแผนปิดหนี้สิน แนะนำให้เริ่มลงมือตั้งแต่ปีนี้ แต่ในขณะเดียวกันต้องระมัดระวังค่าใช้จ่าย ด้านการงานถือว่าราบรื่นลงตัว ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน พร้อมสนับสนุนช่วยเหลือ และอาจได้ข้อเสนอที่น่าสนใจต่างๆ ซึ่งจะทำให้คุณนั้นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นโอกาสทองที่จะแนะนำการตัดสินใจให้ดี ถ้าพลาดปีนี้อาจจะรออีกทียาวๆ นอกเหนือจากนี้ โชคลาภลอยก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง สามารถเลือกซื้อสลากไว้สักใบ มีสิทธิ์จะถูกสลากรางวัลครั้งยิ่งใหญ่ ห้า ราศีมังกร ถือว่าคุณจะประสบความสำเร็จตั้งแต่ต้นปียาวจนมาถึงปลายปี เป็นผู้ที่มีความสามารถรอบด้าน หลายคนเลยชอบตัดสินใจด้วยตนเอง คุณสามารถหางานและเงินได้เก่ง สภาพทางการเงินค่อนข้างที่จะคล่องตัวดี การงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ทรงตัว สามารถหยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง หากช่วงนี้ใครที่คิดวางแผนจะย้ายสายงาน มีโอกาสได้เปลี่ยนสายงาน ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ